รถดับสตาร์ทไม่ติด ถึงติดก็ติดยาก สตาร์ทลากยาว พอขับไปใช้งานสักพัก ก็จะดับกลางอากาศ ใครเจออาการนี้ตรวจสอบสิ่งนี้ ตัวนี้นะครับก็คือเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยง หรือ Crankshaft Position Sensor หรือตัวย่อมันนะครับก็คือที่เราเรียกกันนะครับก็คือ CKP อุปกรณ์ตัวนี้นะครับมีความสำคัญมากๆนะครับในระบบรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นเบนซินดีเซลนะครับ ยกตัวอย่างพวก Isuzu นะครับ ถ้าตัวเซ็นเซอร์ CKP นะครับเสียนะครับ รถนะครับสตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกตระกูลโตโยต้านะครับ รถนะครับจะมีอาการสตาร์ทติดยาก สตาร์ทลากยาว หรือขับไปใช้งานสักพักนะครับ รถจะดับกลางอากาศนะครับ อันนี้ของตระกูลโตโยต้า วันนี้นะครับผมก็จะพามาทำความรู้จักกับ Crankshaft Position Sensor ว่ามันคืออะไร มันมีความสำคัญยังไง เกี่ยวกับรถยนต์ Crankshaft Position Sensor คืออุปกรณ์เซ็นเซอร์ชนิดหนึ่งนะครับ ที่ใช้ตัวเซ็นเซอร์วัดระบบการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินหรือดีเซล โดยเซ็นเซอร์จะเป็นตัวตรวจสอบตำแหน่งกับรอบความเร็วในการหมุนของเพลาข้อเหวี่ยง เพื่อให้ตรวจจับสัญญาณของศูนย์ไตบนของลูกสูบ หรือที่เราเรียกกันว่า Top Dead Center ที่ตัวย่อนะครับก็คือ TDC โดยการวัดที่ตำแหน่งมุมเพลาข้อเหวี่ยง พูดง่ายๆให้เข้าใจนะครับ ก็คือฟังก์ชันการตรวจจับความเร็ว และมุมของเพลาข้อเหวี่ยงของเครื่องยนต์ เพื่อกำหนดตำแหน่งของเพลาข้อเหวี่ยง และส่งสัญญาณไปยังกล่อง ECU สัญญาณนี้นะครับผมจะเรียกสัญญาณเข้ากล่องว่าสัญญาณ Input เพื่อที่จะใช้สัญญาณนี้นะครับเป็นตัวกำหนดปริมาณการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิง จังหวะเวลาในการฉีด และควบคุมการจุดระเบิด เรามาดูตำแหน่งการติดตั้งของเซ็นเซอร์นะครับ ว่าเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ จะติดตั้งบริเวณไหนนะครับ ในรถแต่ละคันแต่ละรุ่นนะครับ การติดตั้งก็จะออกแบบมาไม่เหมือนกันนะครับ บางรุ่นบางยี่ห้อนะครับ จะติดฝาหน้าของเครื่องยนต์เพื่อให้ service ง่ายตรวจสอบง่าย แต่บางคันบางรุ่นบางยี่ห้อนะครับ จะติดด้านหลังของเครื่องยนต์นะครับ ทั้งนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับผู้ออกแบบจะออกแบบให้ติดตั้งตำแหน่งไหน แต่การทำงานจะเหมือนกันทั้งหมดนะครับ นอกจากนี้นะครับตัวเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ยังทำงานกับเซ็นเซอร์เพลาลูกเบี้ยว เพื่อเป็นการตรวจสอบความสัมพันธ์กันระหว่างลูกสูบกับวาล์วในตัวเครื่องยนต์ ถือเป็นเรื่องสำคัญมากกับประเภทเครื่องยนต์ที่มีจังหวะการเปิดปิดวาล์วและเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ เพื่อให้อุปกรณ์นะครับอื่นๆนะครับ รับรู้ว่าเวลาไหนนะครับควรเริ่มอัดฉีดน้ำมันเชื้อเพลิง ตัว Crankshaft Position Sensor นะครับเป็นเซ็นเซอร์ที่ไม่ใช่แค่วัดตำแหน่งเพลาข้อเหวี่ยงของลูกสูบนะครับ แต่มันยังมีความสามารถนะครับ ก็คือจะเป็นตัววัดความเร็วรอบต่อนาทีนะครับ เพื่อให้เรารับรู้รับทราบนะครับ ว่ารอบเครื่องยนต์อยู่ที่เท่าไหร่ เซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยง ถือเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างมากในระบบเครื่องยนต์ทั้งเบนซินและดีเซลสำหรับเครื่องฉีดน้ำมันเชื้อเพลิง นี่แหละครับก็คือความสำคัญของเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยง เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับเราสามารถตรวจสอบได้ด้วยตัวเองนะครับ ด้วยวิธีง่ายๆ ใช้มิเตอร์แค่ตัวเดียวสำหรับคนไม่มีเครื่องออสซิโลสโคปนะครับ เราก็สามารถใช้มิเตอร์นะครับ หลักการของมันนะครับก็คือมันจะเป็นตัวสร้างสนามแม่เหล็กนะครับ ตรงหัวเซ็นเซอร์นะครับ มันจะสร้างสนามแม่เหล็กขึ้นมา เมื่อมีเหล็กหรือมีอะไรมานะครับ ตัวสร้างสนามแม่เหล็กนะครับ ก็จะถูกถ่ายเทออกไปนะครับ ก็คือหลักการง่ายๆนะครับ ให้เราบิดสวิตช์กุญแจนะครับ ยังไม่ต้องสตาร์ทนะครับ บิดสวิตช์กุญแจ มันจะมีไฟมาเลี้ยงนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ 5 โวลต์ แล้วมีสัญญาณส่งกลับนะครับ ก็คือผมจะเรียกมันว่าสัญญาณ feedback ไอ้สัญญาณส่งกลับนี่แหละครับ จะส่งกลับกล่องเพื่อให้รู้ พอนะครับรถสตาร์ทเครื่องนะครับ ไอ้ตัวเซ็นเซอร์นะครับ มันก็จะตรวจจับสัญญาณนะครับที่หมุนนะครับ ไอ้ตัวสัญญาณนี้แหละครับ ก็จะส่งกลับกล่องนะครับ เพื่อให้รู้ว่าตำแหน่งของลูกสูบของมุมเพลาข้อเหวี่ยง ดังนั้นนะครับ ก็ใช้มิเตอร์วัดสัญญาณส่งกลับนะครับ แล้วเอาเหล็กนี่ครับ เอาเหล็กมาแตะหน้านะครับ แตะหน้ามันนะครับ มันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงของโวลต์ DC นะครับ ปกตินะครับที่มันส่งกลับนะครับ ก็คือมันจะส่งกลับ 5 โวลต์ แต่ถ้าเราถอดมันออกมาแล้วนะครับ แล้วเอาเหล็กนี่ครับไปชิดตัวมันนะครับ มันก็จะส่งสัญญาณกลับประมาณ 1 โวลต์ แต่พอเราเอาเหล็กออกมันก็จะส่งสัญญาณกลับประมาณ 5 โวลต์ แต่ถ้าเราทดสอบแบบนี้นะครับ โดยใช้มิเตอร์วัดแล้วครับ เกิดมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยครับ คือมันส่งกลับ 4 โวลต์ 5 โวลต์ตลอดเวลา ในกรณีที่เอาเหล็กเข้าเหล็กออกไม่มีการเปลี่ยนแปลง อันนี้นะครับก็คือเซ็นเซอร์เสียนะครับ แต่ถ้าเซ็นเซอร์ปกตินะครับ ก็คือเอาเหล็กมาชิดตัวมันนะครับ มันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงจากที่ส่งกลับ 5 โวลต์ก็จะเหลือ 1 โวลต์ นี่วิธีทดสอบนะครับ เดี๋ยววิธีทดสอบเต็มๆนะครับ เดี๋ยวผมไปทำให้อย่างละเอียดอีกที อันนี้ก็เป็นการทดสอบแบบคร่าวๆ ดังนั้นนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้มีความสำคัญมากๆ ที่เราจะต้องตรวจสอบและดูแลให้ดี เกี่ยวกับเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยง หรือ Crankshaft Position Sensor คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับผมโดม Automation Service ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ